ขอสวัสดีท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบในตำแหน่งสายงานผู้บริหารสถานศึกษา สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสังกัดอื่นๆนะครับ รวมถึงท่านที่ ต้องการที่จะเพิ่มเติมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายนะครับโดยเฉพาะกฎหมายที่สำคัญ อันเกี่ยวกับเด็กนะครับ ในวันนี้ผมจะได้นำ รายละเอียดนะครับ ของพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ซึ่ง เป็นพระราชบัญญัติที่ให้ไว้ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ใน รัชกาลที่ เก้า นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ซึ่งเป็นปีที่ ห้าสิบแปด นะครับ ในรัชกาลของพระองค์ท่านนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านไป ทำความเข้าใจและอ่านรายละเอียดของบทบัญญัตินะครับ ใน เรื่องเกี่ยวกับ คณะกรรมการคุ้มครองเด็กนะครับ เดี๋ยวเราไปรับ ฟังรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ หมวดหนึ่ง คณะกรรมการคุ้มครองเด็กนะครับ คณะกรรมการคุ้มครองเด็กนั้นได้บัญญัติไว้ในนะครับมาตราเจ็ดนะครับแห่งพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ฉบับนี้นะครับ ซึ่งมาตราเจ็ดได้บัญญัติว่าให้มีคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติประกอบด้วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานกรรมการ ปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นรองประธานกรรมการ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงยุติธรรม ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ อัยการสูงสุด ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อธิบดีกรมการปกครอง อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ อธิบดีกรมสุขภาพจิต อธิบดีผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็ก เยาวชนผู้ด้อยโอกาส คนพิการและผู้สูงอายุนะครับเป็นกรรมการ และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความของ มั่นคงของมนุษย์แต่งตั้งจากผู้เชี่ยวชาญซึ่งมีประสบการณ์ในการทำงาน ที่ทำในวิชาชีพสังคมสงเคราะห์ ครู จิตวิทยา กฎหมาย แพทย์ ไม่น้อยกว่า เจ็ด ปี วิชาชีพละสองคน โดยต้องมีผู้แทนจากภาคเอกชนอย่างน้อยวิชาชีพละหนึ่งคน และแต่งตั้งจากผู้มีประสบการณ์ ซึ่งมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ในด้านสวัสดิการเด็กมาไม่น้อยกว่า เจ็ด ปีอีก สองคน โดยมีรองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งปลัดกระทรวงมอบหมายเป็นกรรมการและเลขานุการ ผู้ทรงคุณวุฒิตามวรรคหนึ่งต้องเป็นสตรี ไม่น้อยกว่าหนึ่งในสาม คณะกรรมการจะแต่งตั้งข้าราชการในกระทรวงพัฒนาสังคม และความของมั่นคงของมนุษย์ ไม่เกินสองคนเป็นผู้ช่วยเลขานุการก็ได้นะครับ ผมขออนุญาต อ่านทำความเข้าใจอีกหนึ่งรอบในส่วนต้นของบทบัญญัติในมาตราเจ็ดนะครับ มาตราเจ็ดให้มีคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติ นะครับ ซึ่งคณะกรรมการคุ้มครองเด็กแห่งชาติเนี่ย นะครับ มีรัฐมนตรีนะครับ มี ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานนะครับ อันนี้ให้ทุกท่าน จำไว้นะครับ ปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นรองประธานกรรมการนะครับ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ปลัดกระทรวงยุติธรรม ปลัดกระทรวงสาธารณการ อัยการสูงสุด ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ อธิบดีกรมการปกครอง อธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ อธิบดีกรมสุขภาพจิต อธิบดีผู้พิพากษาศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพ และพิทักษ์เด็ก เยาวชน ผู้ด้อยโอกาส คนพิการ และผู้สูงอายุนะครับ เป็นกรรมการ และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ แต่งตั้งนะครับ โดยจะแต่งตั้งจากผู้เชี่ยวชาญซึ่งมีประสบการณ์ใน งานที่ทำในวิชาชีพสังคมสงเคราะห์ ครู จิตวิทยา กฎหมาย แพทย์ ไม่น้อยกว่า เจ็ด ปีนะครับ วิชาชีพละสองคน โดยต้องมีผู้แทนจากภาคเอกชนอย่างน้อยวิชาชีพละหนึ่งคนนะครับ และแต่งตั้งจากผู้มีประสบการณ์ซึ่งมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ในด้านสวัสดิการเด็กมาไม่น้อยกว่า เจ็ด ปีอีกสองคนนะครับ โดยมีรองปลัดกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ซึ่งปลัดกระทรวงมอบหมายเป็นกรรมการและเลขานุการ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิตามวรรคหนึ่ง ต้องเป็นสตรีไม่น้อยกว่าหนึ่งในสามของ หนึ่งในสามนะครับของคณะกรรมการ คณะกรรมการจะแต่งตั้งข้าราชการนะครับในกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ไม่เกินสองคนเป็นผู้ช่วย เลขานุการก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือบทบัญญัติในมาตราเจ็ดนะครับ ซึ่งมีรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างจะเยอะนะครับ ผม แนะนำให้ทุกท่านเปิดรีวิวคลิปวิดีโอนี้อยู่เป็นประจำนะครับ เพื่อทบทวนความเข้าใจนะครับ หากท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วก็ถือว่าเปิดมาเจอคลิปวิดีโอนี้ อันเป็นการทบทวนนะครับ ความรู้เพิ่มเติมให้กับทุกท่านนะครับ ผมขอเพิ่มเติมในรายละเอียดนะครับ ในรายละเอียดของ ในส่วนของนะครับ มาตราแปดนะครับ มาตราแปดนะครับ มาตราแปด ให้สำนักงานปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ทำหน้าที่เป็นสำนักงานเลขานุการ ของคณะกรรมการนะครับ โดยมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับ มาตราแปดวรรคหนึ่งครับ ขออนุญาตทบทวนให้สำนักงานปลัดกระทรวง พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทำหน้าที่เป็นสำนักงานเลขานุการของคณะกรรมการ โดยให้มีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้นะครับ วงเล็บหนึ่งหรืออนุมาตราหนึ่งนะครับ ปฏิบัติงาน ธุรการทั่วไปของคณะกรรมการ วงเล็บสองประสานงานและร่วมมือกับส่วนราชการหน่วยงานของรัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องในการดำเนิน งานเกี่ยวกับการสงเคราะห์คุ้มครองสวัสดิภาพ และส่งเสริมความประพฤติเด็กนะครับ วงเล็บสามพัฒนาระบบรูปแบบและวิธีการตลอดจนให้บริการด้านสังคมสงเคราะห์ คุ้มครองสวัสดิภาพและส่งเสริมความประพฤติเด็กนะครับ วงเล็บสี่รวบรวมผลการวิเคราะห์วิจัย ดำเนินการติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามนโยบายรวมทั้งแผนงานนะครับ ในการสงเคราะห์ คุ้มครองสวัสดิภาพนะครับ และส่งเสริมความประพฤติ เด็กของหน่วยงานของรัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องแล้วรายงานให้คณะกรรมการทราบนะครับ วงเล็บห้าปฏิบัติตามมติของคณะกรรมการ หรือตามที่คณะกรรมการมอบหมายนะครับซึ่งทั้งห้าวงเล็บนี้นะครับ เป็นอำนาจหน้าที่ของสำนักงานปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ นะครับ ที่ผมได้นำเรียนแล้วทั้งห้าวงเล็บนะครับ ครับสำหรับการ อ่านบรรยายนะครับ รายละเอียดของ กฎหมายในส่วนของ คณะกรรมการนะครับ ในมาตราเจ็ดและมาตราแปดนะครับนั่นก็คือคณะกรรมการคุ้มครองเด็กนะครับ ในมาตราเจ็ดและส่วนของ อำนาจหน้าที่ของสำนักงานปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตามมาตราแปด ห้าวงเล็บนะครับ ผมก็หวังว่าทุกท่านจะ มีความรู้เพิ่มเติมขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับ หากท่านเปิดมาเจอคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าเป็นการทบทวนเพิ่มเติมความรู้นะครับถ้าท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วขอให้ทุกท่านโชคดีในการสอบประสบความสำเร็จในการสอบสอบได้ทุกท่านนะครับและก็ขอให้ท่านที่ได้อ่านเพิ่มเติมความเข้าใจในเนื้อหากฎหมายได้รับความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าหากท่านจะรีวิวคลิปเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะรีวิวชมได้เรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ